เดี๋ยวป้าเวียนจะปาทุกคนมาเยียะแกงบอนนะเจ้า สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุทิวันคนเหนือนะเจ้า คลิปนี้ป้าเวียนจะปาทุกคนมาเยียะแกงบอนนะเจ้า แกงบอนใส่หนัง หนังป้าเวียนกำลังต้มอยู่เนาะ นี่ก็คือบอนนะเจ้า ส่วนประกอบของมันก็มี ใบแมงลักหรือว่าก้อมก่อนะเจ้า คนเหนือเปิ้นว่าก้อมก่อ ใบแมงลักนี่นะ แล้วก็ผักละก็คือชะอมนะเจ้า ยอดส้มป่อย มันจะมีรสส้มๆ ก็มีมะนาวเสริมด้วยนะเจ้า มะเขือแจ้หรือมะเขือขึ้นเนอะ มันจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของมัน มีข่าอ่อน จะไคร้นะเจ้า หรือตะไคร้นะเจ้า หอมแป้นเป้อนะเจ้า แต่ที่เปิ้นว่าผักชีฝรั่งหรือใบมะกรูดนะเจ้า ย่อยกว่าใบผักละก็คือแกงบอนนี่แหละเจ้าทุกคน <laughs> เดี๋ยวป้าเวียนจะมาลอกก้านบอนกันนะเจ้า หลังจากป้าเวียนลอกก้านบอนเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ป้าเวียนล้างสะอาดแล้วป้าเวียนก็จะมาหั่นนะ เพื่อที่จะเอาไปลวก เอาน้ำทิ้งหนึ่งน้ำนะเจ้า ตอนนี้ก็น้ำก็เดือดได้ตี้แล้วเนาะ ป้าเวียนก็จะเอาบอนมาลวกนะเจ้า ลวกเอาน้ำทิ้งหนึ่งน้ำเนาะ ทีนี้เราก็มาต้มใหม่นะเจ้า เอาน้ำใส่ แล้วก็เอาบอนที่เราลวกลงไปนะเจ้า เอาหนังที่เราต้มไว้ จะเป็นหนังวัวหรือหนังควายก็ได้นะเจ้า เอาลงไปเลย มันจะได้เปื่อยพร้อมกัน ในระหว่างตี้รอหื้อบอนเปื่อย เฮาก็มาเยียะเครื่องแกงรอเจ้า ซอยจะไคร้เจ้า ซอยฝอยเลยนะเจ้า ซอยข่าอ่อนนะเจ้า ฝานเป็นแว่นบางๆ แล้วก็เอามาหั่นฝอยนะเจ้า ซอยมะเขือแจ้ หรือว่ามะเขือคืนนะเจ้า บางคนบ่ชอบบ่ใส่ก็ได้นะเจ้า แจ่น้ำไว้หน้อย กว่ามันแล่ <laughs> ซอยหอมแป้นเป้อหรือว่าผักชีฝรั่งนะเจ้า เด็ดยอดส้มป่อย เด็ดยอดผักละหรือว่าชะอมนะเจ้า สูตรป้าเวียนก็จะเครื่องเยอะหน้อยนะเจ้า เครื่องหลายก็ลำหลาย ใบมะกรูด ฉีก ใบแมงลักหรือว่าก้อมก่อนะเจ้า ระหว่างตี้รอบอนเปื่อยนี่ก็ตำพริกแกงไว้รอเลยนะเจ้า ก็มีกระเทียม พริกนะเจ้า แกงบอนส่วนใหญ่ป้าเวียนจะใส่พริกแห้งนะเจ้า ใส่เกลือให้น้อยเจ้า ประมาณ หอมแดงนะเจ้า สุกก่อนนะเจ้า ใส่กะปิ ใส่ปลาร้าสับนะเจ้า นี่คือน้ำพริกใส่แกงบอนนะเจ้า ทีนี้เฮาพอบอนก็เริ่มเปื่อยแล้วนะเจ้า ป้าเวียนจะเอามะเขือลงก่อนนะเจ้า มะเขือมันสุกยาก แกงบอนใส่หนัง แต่ป้าเวียนจะเอาแคบหมูใส่ลงไปตวยนะทุกคน เพราะว่าป้อป้าเวียนเปิ้นฟันหลอ เปิ้นเคี้ยวหนังบ่ได้ ป้าเวียนก็จะเอาแคบหมูใส่หื้อมันเปื่อยๆนะเจ้า เปิ้นจะได้กิ๋นตึงแคบหมูตวย มันก็จะหอมแคบหมูนะทุกคน ป้าเวียนจะคนเนาะจ๋นน้ำมันแห้ง เสร็จแล้วป้าเวียนก็จะใส่น้ำพริกแกงนะเจ้า เอาใบส้มป่อยลงไป หื้อมันมีรสส้มน้อยๆ นะเจ้า ใส่ข่ากับตะไคร้หั่นฝอย จิ้มผ่อน้อย เดี๋ยวป้าเวียนจะเติมมะนาวหื้อน้อยนะทุกคน เติมมะนาวหื้อน้อยเจ้า น้ำส้มป่อยมันบ่ค่อยส้มเต้าใด ก็จะใส่ผักละ ใบมะกรูด ผักชีใบเลื่อยหรือหอมแป้นเปอร์ แล้วก็ใบแมงลักหรือว่าใบก้อมก่อด้วยเจ้า นี่คือใก้จะสุกละ ใก้จะได้ตี๋ละ สุกละเจ้า แกงบอนของป้าเวียนนะเจ้า ใครที่ชอบกินแกงบอนก็จะลองเอาสูตรป้าเวียนมาย่างก็ได้นะเจ้า น่ากินมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามป้าเวียนตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า